ทำให้รถอะ ปลึงเงินนู่นเลย
อันนั้นบอกไม่ต้องยกก้าวยกโอ้ปอนนี่วันนี้ก่อนได้กันนุ่งก็ได้
ใจ ใจ จัดเจนเบอร์ทิป เบอร์ทิปจัดเจนมาก โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวผมคงทำทิ้งครับเดี๋ยวคลิปนี้ ป่า207ออกไปเต้นละ
ถือว่ากันแก้น้อง
<laughs> ตอนนี้ไอ้กวินรุ่นอันนี้มันคนรุ่นใต้ออกซิเจนนะนี่
อ่ะกุ้งจะรู้กันแก้น้องโอเคไหม
ครับเลย
ไปออกเลยนะติ๊กเกอร์
เก็บ
เรื่องไอ้กัง อันออกไหมวะติ๊กเกอร์ จนประดาน
มาตรงกลางจะได้ดิ
ไม่เอาแต่ติ๊กเกอร์ออกนะ
กลางหายแค่
เอาแต่ จะลวดออก
เป็นเราแล้วมันทำจี้แล้วใจด้วยละ
ไม่รู้ได้ทำอะไร
แล้วทำจี้อ้วกเองตีด้วย
นั่นกีบกันนั่นแหละครับกีบไปนู่นเลยไอ้น้อง
ปุ้ง
ปุ้งปุ้ง
ทำไมไอ้
ปังปังปุ้งปุ้ง
บวกลบอันไหนไอ้น้อง
นี่ ลบ
อันลบ อันบวก
ปุ้งปุ้งปังปังปังปุ้งปุ้งปุ้งตานี่บวกกูเนาะ
แดงบวกดำลบ
ในลงตะปักเลยดิ
ตานี่บวกตานี่บวก บวกบวกบวก บวกกัน
บวกมึงบวกไงเห็นไหมนั่นบวกมึงเอาลบบวกหรือดำบวกอ่ะ
นี่
น้อย มึงตกแล้ว
นู้นใต้ลบ
อันนี้ได้บวก มึงไปเอาได้ลบมายกได้บวกกับบัลเลยแต่เดียว สลายแพ่งเลยกูบอกไว้ มึงตกใจเองกูอยากให้ตกใจมึง
ไป
ดำบึ้มน้อยตัวเองตกใจได้อยู่ เอ้ย
ศาสตร์
เอาเสียซาดอุ้ยอย่าละกะ
เดือด
เอาถ้าว่าเปิดก็ไอ้ซาด
เดือดร้อนจริง
มัน
ยังไปไหมมั้ง ไอ้น้องไปกูไม่ดี ยิ้มไม่ดีน้อง
เดี๋ยว
ไม่ไอ้น้องยิ้มไม่ดีดิไปไป เอา เนี่ยนะ ก็ไงไอ้ ได้ก่อน ก็ไปได้รู้เลย ป้าดังมาหลงมู่รองเลยนะรถก็ โอ้ย
ไปน้อง อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวมากว้างเรื่องร่องไหลเจ็ดครับเอาออกไปเต้นเดี๋ยวเอารถออกไปเต้น จะได้ดังมันมู่รอง ดังมันมู่เลยวีดวีดวีดเนี่ย
แน่นอนกันนี่
ได้ลูกวีดกันนะวะ เกิดว่าจะได้ไหมเออไม่เบ็ด
มา
โง่อยู่แต่นู้นไหมอันนี้ นะ ไหนโง่อยู่แต่ไหน
ดวงเลยมั้ง
โอ้ช่วยกันหน่อยยันเลยโม่ ช่วยทำเปรียดจังทำมันนั่นเนอะ ทำนักใจอ่ะ เปื่อนจังทำมันนั่น
โอ้น้อง
โอ้เห็นไหนชนแล้ว
ตบมาแต่ยัง
ไม่ตอบ
อะไรลงนะน้อง
เนี่ยแต่ยังได้รวมคนไม่ได้ เออไม่ได้คือ
โอ้ โอ้ก็น้อง
ไม่ได้ปีนี้เรา
เดี๋ยวนี้ป้าโอ้ยว่างนี่
จบเล็กเลยแต่ยังlà tiếng người nó
เดี๋ยวกวางเรียกเรื่องกันนี้ครับไม่ได้กวางนานเลยกันนี้
เอา
เล็กแต่เดียวlà
เดี๋ยวนี้นี่เอาไม่ตอบอันนี้ เดี๋ยวผมนะ
เอาเลยแต่คือ เรียกบอกlà được ta tiếp cũng vậy ô anh ê ว่ามั่งไง
เนี่ยมาแรงใจว่ามั่งจ้ะ
กันนี้ใกล้ๆไปดิ70 80ใกล้ๆไปดิ
ไอ้ยา
เรื่องอยู่ เลยไม่บายใจออกเรื่องอยู่
บอกผมทำได้ใจว่ามั่งยังว่าไอ้ยาต้องเสียงนะ
ไอ้สัส
เออ
ทำเองไงแท้
ไม่ใหญ่พลาดเลยนะ
ไอ้แซ่
เดี๋ยวไปกุ้งอย่างสั้นเดี๋ยว
โอ้เดียว
เริ่มบ้าไหมกูยืนใต้คลิปอยู่กูไปตัดใจมึงอะโอ้เที่ยว กูว่ายืนไปทำได้ดี
บวกว่าบวก เฮ้ย
เอาอะไรไหม
เอาไปกุ้ง
โอ้
เอาเริ่มเลย
ปีนไปแล้ว
ไม่ตีตะกี้นึง โอ้ย นิ่มน้อยตาตา ยกวิดีโอเลย ยกเลยลงขึ้นไปยกไป ที่การขึ้นไป ลมไม่เต็มที่ ไปเอาแรงเกอร์ก่อนระวังเรามีดิม เอาแรงเกอร์ออกเลย ไอ้จนประธานนี้ก็ออกแล้วนี่ จนประธานนี้ เครื่องอย่างนั้นเลยเครื่อง กว่างเตี้ยงเลยเครื่อง เล็กๆๆๆเลยนะ ต้องเอาไปเก็บกันเนี่ย เดี๋ยวใกล้โต๊ะไปเลยเราต้องเอาไปเก็บน้ำต่างหน่วยก็ ต้องเก็บดำ เดี๋ยวก็บอกการเต้นต่อรองบอกได้เลยขอต้องไปเก็บดำ รถต้องเอาไปเก็บ แต่อย่างดำเหมือนร่องไรกันบ้านเลยไม่กี่เบิ้ล เดินดำไรจบเลยอันนี้ก็ได้เล็กวันนี้ได้เล็กแรงอยู่ อันนี้ก็ได้ผมว่า จักถึงก็อย่างนี้ครับเราเจอดำไหม ไม่มีไอเลย การเล่นต่อรองงานอะไรเนี่ย80เรือก็ปล่อยไม่รู้80อะไรแต่ว่า วันนั้นจะได้เป็นล้าน เดี๋ยวอะไรปืนก็ต้องไปเก็บ ปืนก็ต้องไปเก็บนะจ๊ะ คือเก็บปืน ไอ้อื่นไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่พบแต่ปืนกับดำ ปืนกับดำ ตอนนี้ ต้องไปเก็บ อ๋อ อันว่าเกียนได้มาจากตกนกก่อนหลักกล้องก็มาเอามาได้ จากก่อนเรื่องกลางเลยครับ เปิดนี่มีอย่างกี่บาทที่เก็บมันรัวอะไรตรงนี้ ตัวนี้ไม่เปลือกร้านนี้ไม่เปลือก อะไรปืนนี่เดี๋ยวปืนตานู อันตัวยิงวิดีโอโอ้ กี่เดียวแล้ว ตัวได้ต่ำ โอ้ ไป ไอ้น้องไม่ต้องเร่งเครื่องเลยดิ บอกไม่ต้องเร่งเครื่องมันเร่ง ดำขึ้นเบานัดกับ โอ้ เหยียบพลาดเลย ตัวไอ้ โอ้
เดี๋ยวขอตั้งป่ะ ตั้งกล้องก่อนนะจะมองไหม
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องใช้ไปก็ได้อยู่รอไปเต้นนี่ เออเอาหลอกเลยก็ออกละ นาจากเก้มาดับไหม เดี๋ยวนาจากครับไป โอ้เดี๋ยวไหนนี่ต้องไปยิงฮอกนี่วะนี่ นี่เดี๋ยวดินนะนี่ ดิน จองหลังไม่เบื่อ เดี๋ยวแหละลูกมากก่อนลูกมากจองหลังแนบอย่างแค่นั้นเลย เนี่ยจองหลังเราเลยอย่างเนี้ยถ้ามันจนกระตีคือว่าเม็ด แต่นี่เอง อย่างง่างกันเลย ลูกมากเพิ่งเปลี่ยน ลูกหมากเพิ่งเปลี่ยนกระเบินนะกระเบินก็ยังไม่เปลี่ยนลูกมาก กระเบินลูกมากก็ยังไม่เปลี่ยนเลย แต่ดำก็เพิ่งเปลี่ยน เราจะออกไปเต้นแล้ว เอาไปไว้เต้น มันกวางแจ้งเครื่องอีกทีครับ คือเขาไม่ต่อรองไงเลย75ใกล้ๆ75บาไม้ เขาไม่ใกล้กับ70เลื่อน80เลื่อนนู่นนี่ แต่ในดำนี่กับไอ้นั่นเด็กเพื่อนนิดนึงนี่พวก ไอ้เอิ้นป้านไป <laughs> บอกได้อย่างเดียวไหมนี่ กาเกียดได้หรือบูดได้ก็ทำไม่เร็วหนู หยอกดำไม่กลงเก่งเลยก็ได้หยอกดำ มันจะนั่นเลย ฮะ เนี่ยนะกูเฮ้ยมันตรงนี้ เนี่ยได้แต่มึงตัดแล้ว ไม่มีได้อย่างนะ เดี๋ยวอยากว่าเก่งก่อนแล้ว เอา เอาไปตรงไม้ถ้าเอาไปตรงไม้ป้านเลยเดี๋ยววะ ดำไม่ต้องทำไม่เลยเอาไปตรงไม้ตรงไม้ตรงว่าต่อในแบง เล่นได้ตามแบบนี้เลย ตบบุ้มเบาวัวอะไรไหมนุ กันแดง ยังมันไหมนุ รอย <laughs> ไปร้านตอนรับเดี๋ยวเราต่อเนี่ย
ดับเรือ
ไปเดินได้จันเป็น ได้จันเป็น ที่อะไรครับผม ฮัลโหล มีใครอยู่กันได้ไหม ยังรับยาไหม เดี๋ยวรับเลยล่ะ
ใจโม่เลย
แล้วตรงได้ไหม
มันนะครับ
เราไม่ได้หรือมั้ง
ไม่รู้กันก็
เราไม่ได้หรือมั้งอะไรจ้ะ เราไปเต้นนี่ เราไม่ต้องไปต้นหลาตัวเดียว
เลย
โม เรา
ไม่ได้
เราไม่ต้องไปต้นหลาตัวเดียวเราไปเต้นนี่วะ ถ้าเราไปปนีหรือมั้ง
มันใจไว้ไม่
ไม่อาจารย์ อันนี้107ยูโรวันนี่ เมื่อไหร่กับตรงที่เรา
เอาไม่ต้องได้ก็ได้ไปนั่งรถไปแต่เดียว เพื่อกูปั่นเดินเราใช่
มันเราไม่ต้องโต๊ดเลยแต่เดี๋ยวไปตรงนู้น
ได้ทำได้ทำได้ทำได้
เตือนครับไปคุยเลยไม่ดับอยู่แล้ว ครับต้อง7ดับแล้วครับไม่ต้องกลับเลยตาม
แต่ก่อนนี้มันใจลูกเจดับไหม
มัน
เอาไหม
ใจกูเจ๊ดับเลยไหมว่ากันนี้
ใจ ใจกุญแจรับไม่พื้นเลยเราไปถึงนู่นเราดับกับเกียร์ดิ
แต่นี่ยังใจกุญแจดับเลยไม่โตแล้ววิกดับดี
ผม
อย่างเรียมเลย
นี่แต่เป็นรถไหนว่ามันใหญ่รถอย่ามาดมัน โอ้ยแล้ว
ไอ้เลย
ที่ดับเหลือง
อ๋อ อันนี้บูทเละเนี่ยเลยแต่ไม่เม็ดเร็วนี่อยู่ ก่อนตรงก็มา
เดี๋ยวน้ำปรุงนี่ตีดิ
ก่อนตรงเลยแต่ไม่เม็ดเร็ว
เดี๋ยวมันอยากอ้วกขึ้นมา
นี่ ดอกไปเร็ว
ไม่
อ๋อ เอาน้องเอา
โอ้โหเบาหนูนะ ไหนเบาก็รอกลั่นวะ โธ่อะไรว นี่แต่ออกกังไปได้ของผมได้ไหม
มันคือไอ้บอลลมโตมไป
ฮะตึงอร่อยก็มาได้กันนี่
แต่บิ๊กมัน
เอาเครื่องอร่อยก็มาได้กันนี่ตึงเอากันนี่ไปได้ของผมได้ไหม
ได้ เสียต้น เดี๋ยวก็ได้จ้ำเลยเรื่องอันนี้ต้องเจ็ด
ไอ้ยะ แต่จ้องยีก็ไม่ได้เยอะกู
แต่ผมว่ามันยังกุ้งนอนหมดแล้วผมจะกุ้ง ปิดไหม
มัน เนี่ยแป๊บเนี่ยเดี๋ยวก็มันลมมันออกเดี๋ยวพวกนี้ต้องฟิตฟิวฟิตฟิวเวลาแต่มันโม่ระดับเกณฑ์นะนั่นนี่อยู่
แต่
นี่ รู้อยู่นี่ เดี๋ยวพวกนี้ไปโตแป๊บได้ เล่นมาวันโว้เวลามันรับเกียร์ฟิตฟิวฟิตฟิว เนี่ยรู้เนี่ยทำร้อยเจ็ดทำอะไรกันนะนี่
ผมทำแล้ว
เนี่ยอยู่นี่ดู ปวดทับเกียร์เราเหยียบคลาดมันจะฟิตฟิวฟิตฟิว ของเรามันไม่ดังฟิตฟิวเรามันฟักฟัก
ตื่นหลังที่ตื่นนอนแล้วนั้น
เจอรถนี่เจอนู่นดีว่านะ รถดีว่าบัตร
อ่า เจอที
รันตัวรับอยู่ในวัดเดียว
ผมพิง
ไปรันตัวรับคนเรา ไปได้จะไปเดียวได้ไปก้าเดียว แต่ว่าไม่เจอกันตัวเปิดแต่ดิบโลหน่อย อันนี้อันที่จ้าเดี๋ยวบ้านเลยก้าเดียว
วันนี้รีแมปตรงก็ไม่ได้รีแมปตรงละ
บิดอันนี้นี่
อัน เรียกกันนี้
เข้าไปดีแล้วก็ ไปเกียร์ให้เรา
ไปกินดู นี่ฮะไปนะ ไปนี่เออ น้องน้ำ ไม่กล้าไปกินนะ น้องให้น้ำ
ลำโพงเลยนะอย่างป้านเลย
ลุงแล้ว
<coughs>
วงที่กัน
ตรงพอวิ่งตรงอย่างช่วยนะ ตรงอย่างนี้ตรงเบอร์ฟักเลย ตอนวิ่งนะ กว่าจำก้าวคิดแต่ว่า ดูว่าเจ้าไรนั่นไม่รู้ นั่นแหละกันนี่ไม่ได้ตานไม่ได้วิ่งงานเองเดียวนะ ผมก็ไม่ทราบว่าเครื่องมันเพิ่มมั้งนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่รู้กันเรื่องเครื่อง ไม่ได้วิ่งกันนานแล้ว แต่กวางเสียงก็เดี๋ยว อะไรกวางไหนคลิปเลยแต่เสียงก็เดี๋ยวว่ามันเพิ่มมั้งบ่ได้กวางเป็นนะ กว่าตายกว่าตายนะว่าไม่ต้องทำเลยกว่าตาย แต่เดี๋ยว ไอ้เอิญนี่ ไม่รู้ขึ้นไม่ต่างหน่วยดีว่า <laughs> ในรถตรงไรอย่างเหลี่ยมมันนี่นั่นเลยเล่นนั่นนะ อย่างไปเบอร์ปักเลยไม่แย่ไม่เลย กันนี้แหละโยครับจะก้องเดิมหลังอ้างวิ่งมาอันใหญ่นะครับ แต่นี่วิ่งมาย้อนใหญ่น้องเด็กนู้ ตรงหมายคูณอยู่ ตรงอันใหญ่ แต่โยจะก้องเดิมมันนะ เฮ้ย ไอ้กว่าแดงหนังอยู่หน้าบ้าน หนังเล่งตัวรับเป็นนะดูไม่รู้เลย ตำหมัดกันเดี๋ยวเล่งตัวรับ ไอ้กว่าแดงไอ้กว่าแดง อันในบ้านมันอยู่ตรงนั้นกันเดี๋ยว รถเปล่าออกไปเต้นนะครับ เปล่าว่าเต้น ไก่รุ่นใหญ่ก็ติดต่อมาเลยครับรุ่นหกรามเอ้ยไม่อยากรุ่นหกราม ผมไม่ก่อยใจเลยเบอร์รุ่นหกราม เดี๋ยวผมก่อยเขียนไอ้เด่นตรงนี้ว่าเดี๋ยวก็ไอ้ขั้วเหลืองว่าเดี๋ยวเบอร์โต ไอ้รุ่นการร้องอะไรนี่ รุ่นการร้องอกรีร้อง168ผมจำไม่ได้ที่เบอร์ไม่เบอร์อะไรไก่ต้นใจก็ที่โตลงมาเลยครับไม่มีกาคมกาเลยนะครับ นั่นได้ครับ ราคา 900,000 ต่อรองครับ 900,000 ต่อรอง รถโดดนึกว่าปีที่ 3 รู้สึกน่าไม่รู้ว่าที่ 3 หรือที่ 4 แต่รถยูโร 1 แต่ไฟแนนซ์ถ้าว่าเห็นเถ้าแก่ว่าไฟแนนซ์ถ้าว่าจะมีประวัติอยู่แล้ว ไม่ติดไม่ได้ก็จัดได้ 1 ล้านนะครับคันนี้ แต่ถ้าว่าคนที่ไม่เคยมีประวัติกับไฟแนนซ์ที่เห็นว่าจะได้ 700,000 หรือ 800,000 แหละไม่รู้ผมก็ประมาณ 800,000 นะ มาเลย 800,000 เริ่มแรกก็ต้องเอาไปทำดำ ทำสีก่อน ทำหลบสีขาว พอในเล่มเป็นสีขาวเลยรถ ในเล่มเป็นสีขาวเลย โอ้ เห็นไม่ได้ พอเห็นหนังโห่ไป แจ่มเลยก็เดี๋ยวเดียนอยู่ หวานตึงเปรี้ย แจ่มนัด แต่เราไปใต้ไม่ได้ครับ <laughs> เราพอไปใต้แล้วกบแล้วเอามาแลกมาพูด แต่เดี๋ยวบรรลัยเลย <laughs> เห็นแต่ผมคนเดียวพอว่าหวานตึงเปรี้ย เด็ดนัดน้องว่ากันยะ สุดๆ เลย ช่วงล่างอันไม่เม็ดนะครับ ช่วงล่างลูกหมาก บูทแหนบ บูททะลักเลย กันตรงเลย ไม่เบ้ เพิ่งทำมาเบ้ ก็แต่ว่าช่วงเบิ้ลอย่างเดียว เปินเก่ง รั่วนะครับ ต่อไปเก็บ แต่ก็ดำ ดำนี่นะว่า เปลี่ยนฝาข้าง เปลี่ยนปืน เจ้าได้อย่างบ้านเลย เจ้านะว่า เจ้าอย่างเหลี่ยมเลยนะ เดี๋ยวรอไม่บิดเลยนะลงมากไม่พี่ก็ บัวตรงแน่ตรงได้ทำไม่มาเม็ดแล้ว เนี่ยไปทำแต่เป็ดลอยเลยกันนี่ เปลี่ยนดำก้าได้เล็กเหลือต่อแต่เป็ด เครื่อง207นุ่ยเลย มาไปทำแต่เป็ดป้าเลยกันนี่ ดีเรื่องต่างเต้นแล้วรถ ปั๊มก็รถไต้อันล่อง แต่ไต้อันก็อย่าได้มาตายอยู่ตั้งนานแล้ว <laughs> จะก้องไม่มาเล่เลย จะก้องรถไต้ เอารถไต้มาตั้งใกล้แล้วมาตาย เป็นจริง ครับตอนนี้เราไปยกไปลังงูไปลังเต้น เรายกไปแม่ไก่อิน แต่ดำขึ้นด้วยแกตาย แต่ลักบูดดำบูดดำมันทำให้มาแล้วครับ แต่ลักบูดดำ บูดตัวลักเนี่ยนะยกไม่โกงเก่งเลยเห็นไหม ยกเบอร์ปั๊บเลย แต่ดำนี่ปุกเจ็ดปอม เนี่ยทำแต่เป็ดกระร้อยกันนี่ ตัดดำใกล้ทำแต่เป็ด ใกล้เล็กนี่ ได้รับมารักดึงกันอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำแต่เป็ด โอเคคลิปนี้บ๊ายบายพวกเราดีครับ